นี่เราจะไปสัมภาษณ์เด็กสกกันค่ะ พร้อมไหม
พร้อมครับ
ไปกันเลย
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่
ครับผมว่าไงครับ ชื่ออีเลียสครับ ชื่ออีเลียสครับ อ่า ชอบเพื่อนครับ
ๆแล้วตอนนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อนั่งเล่นกับเพื่อนครับ
อ๋อแล้วพี่ชอบเพลงอะไรมากที่สุดครับผม
เพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนครับ
โอ้โหเพลงเพราะนะครับเนี่ยขอบคุณพี่มากครับ ผมร้องไม่เป็นครับ ขอบคุณครับ ต่อไปก็ไปสัมภาษณ์แก๊งนักดนตรีนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เราไปกันเลยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับผมน้อง อยู่ชั้นมอะไรครับ น้องชอบอะไรมากที่สุดครับในชีวิตประจำวัน เอ๊ะที่รถเล่นน้องคนนี้เอาจริงครับผม แล้วก็ถ้าน้อง กดติดตามช่อง KunakornPH และขวัญ CK หรือยังครับ ถ้ายังไม่ติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับจะถือว่าจะเป็นให้กำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับน้องขอบคุณครับ
นี่นี่นี่